สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซินแสเข่งผ่าดวงลุงพลมีเคราะห์ขัดแย้งบารมีไม่ถึงสร้างพญานาค ซินแสเข่งผ่าดวงลุงพลดาวพระเคราะห์ดาวเสาร์โคจรทับดวงชะตามีเคราะห์เกิดความแตกแยกชี้บารมีไม่ถึงสร้างพญานาคระวังผลกระทบ วันที่ 22 มกราคม 2564 นายชนทัศน์ ฤทัยพองหรือซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าขอวิเคราะห์ความขัดแย้งระหว่างนายชัยพลวิภาหรือลุงพลกับสื่อมวลชนพบว่าลุงพลที่มีอารมณ์ที่รุนแรงใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่เจ้าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากเรื่องของดาวเสาร์ดาวพระเคราะห์โคจรทับดวงชะตาชีวิตตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 จนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องความแตกแยกถอนตัวของบุคคลที่เคยให้ความช่วยเหลือทั้งหมอปลาคุณอุ๊บและทนายความเพราะเกิดความไม่เข้าใจจนกลายเป็นความขัดแย้งของผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือมาโดยตลอดและปัญหาที่เกิดขึ้นสร้างความแตกแยกเพราะลุงพลสร้างพญานาคทำให้มีผลกระทบต่อชีวิตจะก่อให้เกิดความล่มสลายซินแสเข่งกล่าวต่อว่าเพราะหลักของโหราศาสตร์จีนเมื่อเจ้าชะตาปีเกิดขัดแย้งให้เกิดอาเพศจะอยู่ร่วมพญานาคไม่ได้จะก่อให้เกิดปัญหาเจ็บป่วยเครียดอึดอัดรำคาญใจสับสนก่อให้เกิดความไม่เข้าใจสร้างความขัดแย้งปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่องกัดกร่อนจิตใจวิตกกังวลก่อให้เกิดเหตุขุ่นเคืองไม่เป็นสาระซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคต่อชีวิตกลายเป็นคนคิดนอกกรอบนายชนทัศน์กล่าวอีกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตามหลักศาสตร์จีนที่เกี่ยวกับการสร้างพญานาคการสร้างพญานาคในที่ดินของลุงพลอาจจะทำให้มีผลกระทบเกิดขึ้นหลายด้านและเป็นปีที่ไม่ควรเอาเรื่องของพญานาคหรือมังกรเทพแห่งสวรรค์เข้ามาเกี่ยวข้องที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตและดวงชะตาจะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้มีเหตุและได้รับความเดือดร้อนนอกจากช่วงจังหวะปี 2564 รอบอายุของลุงพลจะเข้าเคราะห์การโคจรของดาวพระเคราะห์ดาวเสาร์ดาวแห่งอุปสรรคก็ยังโคจรมาทับดวงชะตาของลุงพลอีกวาระหนึ่งซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหากับเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นซึ่งการสร้างพญานาคเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคมีผลต่อดวงชะตาอีกทั้งการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ควรที่จะต้องมีผู้ร่วมอนุโมทนามากๆเพราะหากบารมีผู้สร้างไม่ถึงก็อาจจะทำให้ผู้นั้นเกิดผลกระทบได้ซินแสเข่งกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ